ค่ะมาต่อที่ข้อ 25 นะคะ มีข้อมูลมาให้ 27 29 25 30 37 24 แล้วก็ 22 เป็นข้อมูลชุด 1 จงหาควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่ 1 ก็คือหา Q1 นั่นเองเนาะ และควอไทล์ที่ 3 ข้อนี้ใช้โจทย์เดียวกันแต่ทำหา 2 ค่านะคะ ก็คือเดี๋ยวค่อยๆทำทีละตัวเนาะ step แรกเริ่มเรียงข้อมูลก่อนละกัน อะไรขึ้นก่อนลูก อะไรน้อยสุด เนี่ย 22 ต่อไป 24 เนาะ แล้วก็ 25 แล้วก็ 27 29 แล้วก็3 30 37 โอเค เสร็จแล้วนับ n ค่ะ n ของเรามีเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 ตัว เรียบร้อยขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะหาอะไรก่อน เดี๋ยวเราหาตำแหน่งของ Q1 ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะหา Q1 นะ หาว่า Q1 ค่าเท่าไหร่ พอหา Q1 เราก็จะเริ่มที่ตำแหน่ง Q1 สูตรของตำแหน่ง QR คือ R ส่วนด้วย 4 นะคะ คูณด้วย n บวก 1 เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการ Q1 ก็จะได้เป็น Q1 เท่ากับเศษ1ส่วน4 คูณอยู่กับ 7 บวก 1 โอ้ my god สวยงาม 1 คูณ 8 ส่วนด้วย 4 8 หาร 4 ก็คือตำแหน่งที่ 2 นะคะ ยังไม่ใช่คำตอบนะ ตรงนี้เป็นแค่ตำแหน่งเฉยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยค่ะว่า อ๋อ เพราะฉะนั้น Q1 ของเรา ก็จะมีค่าเป็น 24 เคเปล่า เสร็จแล้ว อันนี้คือ Q1 ปึ๊บ แอบปุ่มไว้ก่อน ตรงนี้ สีเขียวตรงนี้คือ Q1 นะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาหา Q2 เนาะ ใช้สีแดงเลยแล้วกัน อีกอันนึงต้องการ Q3 ขึ้นเลยค่ะ ต้องการหา Q3 ถามว่าต้องเรียงข้อมูลอีกไหม ไม่จำเป็นค่ะ เราขึ้นไปดู เวลาเราจะหาว่าอยู่ตำแหน่งตรงไหน เราก็ขึ้นไปดูที่ข้อมูลที่เราเรียงได้เลยเนาะ ก็เริ่มที่ตำแหน่งได้เลยนะคะ หาตำแหน่งก่อน ของ QR แต่ถ้าเวลานักเรียนอยู่ในห้องสอบแล้วนักเรียน จำขั้นตอนได้แล้วอะค่ะ สูตรตรงบรรทัดนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะ นักเรียนก็ขึ้นเลยว่า อ๋อ ตำแหน่ง Q3 ค่ะครู มันคือเศษ3ส่วน4คูณอยู่กับ n n ของเราคือ7เนี่ย เป็นแบบนี้ลุยไปต่อได้เลย อันนี้คือค่อนข้างละเอียดเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจเนาะ ส่วนขั้นตอนลัดๆบางบรรทัด บรรทัดไหนที่แบบมันลัดได้เลย ไม่ต้องเขียนเยอะนักเรียนก็จัดการได้เลยนะคะ8 3 24 เนาะ หารด้วย4 24 หาร 4 ได้ ตำแหน่งที่ 6 นะคะ เราก็ไปดูว่าตำแหน่งที่ 6 มันตรงกับเลขอะไรนะ 1 2 3 4 5 6 คือ 30 ไหมคะ ตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นได้แล้วว่าตรงนี้คือ Q3 อยู่นี่นั่นเอง มาสรุปค่ะ เพราะฉะนั้น อุ๊ย Q แบบนะเด้ง <laughs> Q3 มีค่าเป็น 30 นั่นเอง ตอบ เรียบร้อย ไม่ยากเนาะ น่าจะทำได้นะคะ